สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ We First Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องประโยชน์ของ V Shape นะครับ V Shape พอกัดฟันตอนนอนแล้วนะครับ ขากรรไกรก็จะเรียวยาวนะครับ ก็ใส่ตอนเช้ากลางวัน แต่ตอนนอนก็ใส่ อี เอฟ นะครับ ถ้าเกิดสนใจใส่ V Shape ก็มาที่ Ideal Smile สยามนะครับ ชั้น หก ครับ ติดต่อสอบถามได้ทาง V First Dental ก็ใส่อยู่นะครับเนี่ย ใส่ๆเนี่ยก็คือ V Shape นะครับ ใส่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมล่ะครับ ก็เพราะว่าผมไม่อยากนอนกรน ผมไม่อยากนอนกรนเหมือนป๊าป๊าไง ฟันไม่สบลึกนะครับ หน้าตรงยาวเรียว center line ของฟันตรงกันนะครับ ปรับโครงหน้าในเด็กที่ยังมีการเติบโต เพื่อความสมดุลของกระดูกและฟันบนใบหน้าเห็นไหมครับ ฟันของผมไม่เหยิน โอเคครับ งั้น งั้นก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย